รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการวาดวิทย์ใหญ่ที่สุดคืออะไรนะครับเราออกไปนอกโลกครับ ออกไปเจออวกาศเจอระบบสุริยะเจอกาแล็กซี่ทางช้างเผือกออกไปเจอกาแล็กซี่เพื่อนบ้านมีกรุ๊ปมีคลัสเตอร์มีซูเปอร์คลัสเตอร์และใหญ่สุดคือเอกภพอ่านจบปุ๊บอยากรู้ทันทีแล้วอะไรล่ะคือสิ่งที่เล็กที่สุดเปิดหนังสือหาความรู้ปุ๊บเล่มหนึ่งเขียนเซลล์เล็กสุดอีกเล่มหนึ่งเขียนอะตอมเล็กสุดเอ้างงไหมครับงงเลยครับเพราะต้องหาตัวช่วยครับและวันนี้มีนี่นะครับอาจารย์อูมนะครับมาให้ความรู้กับพวกเรานะครับอะไรเอ่ยคือสิ่งที่เล็กที่สุดแล้วเขารู้ได้ยังไงว่ามันเล็กที่สุดนะครับถ้าพร้อมแล้วหยิบปากกาขึ้นมาแล้วมาวาดวิทย์กันเลยครับ อาจารย์อูมครับวันนี้ต้องขอความรู้แบบว่าขอแบบกระจ่างเลยนะครับเพราะหนังสือสองเล่มมันเขียนไม่เหมือนกัน
ได้เลยครับ พี่แม็กลองว่ามาสิว่า
คืองงไงว่าเล็กสุดนะเล็กสุดคืออะไรเพราะใหญ่สุดนี่รู้แล้วหนังสือทุกเล่มเขียนตรงกันใหญ่สุดคือเอกภพโอ้โหยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้มันใหญ่ขนาดไหนแต่ว่าตีว่าใหญ่ก่อนไว้สุด
สับสนตรงไหนครับ ครับ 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 ครับ
พอเล็กสุดปุ๊บอ้าวเล่มหนึ่งเขียนเซลล์
ครับ
อีกเล่มหนึ่งเขียนอะตอมตกลงเซลล์หรืออะตอมครับอาจารย์อูมครับ
ถ้าจะบอกว่าสิ่งที่เล็กที่สุดถ้าบอกว่าอะสิ่งที่เล็กที่สุดคือเซลล์อันนั้นก็คือเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับแต่ต้องให้คำจำ
อ้าว งั้นอะตอมก็ผิดอะตอมก็ผิด
ไม่ครับเดี๋ยวต้องฟังก่อนครับต้องฟังก่อนต้องให้คำจำกัดความด้วยว่าถ้าสมมุติว่าให้สิ่งที่เล็กที่สุดคือเซลล์
อ่ะฮะ
นั่นคือของสิ่งมีชีวิต
เล็กสุดต้องพูดต่อด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับของสิ่งมีชีวิต
ของสิ่งมีชีวิต
ใช่ครับ
จบที่เซลล์
จบที่เซลล์เขาจะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ในการส่องดังนั้นเนี่ยพอเขาส่องเห็นปุ๊บเขาบอกว่าสิ่งที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือเซลล์
อ่ะ ฮะ เซลล์
แต่ถ้าบอกว่าสสารเมื่อไหร่
สสารเหรอครับเราขยายความสสารนิดนึงสสารนี่คืออะไรครับ
สสาร คำว่าสสารคำว่าสสารก็คือสิ่งที่มันมีอยู่ในเอกภพทั้งหมดเลย
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยอากาศทั้งหมดเลยก็คือเนี่ยเราเรียกว่าเป็นสสาร
อ๋อ ความรักใช่ไหม
อ่า อันนั้นไม่น่าจะมองเห็นแล้วนะครับ
<laughs> ความรักใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับอันนั้นก็แบบไม่น่าจะมองเห็นแต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เล็กที่สุดของสสารมันคืออะตอม
ครับ อะตอมอ๋อเพราะฉะนั้นเวลาเมื่อกี้พูดว่าเล็กสุดถ้าพูดว่าเซลล์เนี่ยพูดต่อด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้มันครบว่าของร่างกาย
ใช่ครับของสิ่งมีชีวิต
นะหรือของสิ่งมีชีวิตเลยนะครับแต่ถ้าเกิดพูดว่าอะตอมก็ต้องพูดต่อว่า
ใช่ครับ เล็กที่สุดของสสาร
เล็กสุด อ๋อของสสารใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าสสารในโลกนี้มันมีทั้งหมดเลยครับมีทั้งเป็นของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊ส
ของเหลวแก๊สใช่โอของแข็งนี่แบบนึกถึงพวก
ใช่ครับ
ลูกเหล็กเลย
ใช่ครับหินใช่อันนี้คือของแข็งนะครับ
นะฮะปากกานี่ ของเหลวนี่ก็น้ำที่เราดื่มแก๊สนี่ก็เดี๋ยวจะปล่อยให้ดู
น้ำใช่ครับน้ำ ใช่ ก่อนที่เด็กจะรู้ว่าเอ้ยสิ่งที่เล็กที่สุดเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องไปดูที่โครงสร้างของมัน
โครงสร้างของมันนี่เดี๋ยวขอเบรกนิดนึงเนี่ยคือเดี๋ยวนี้อยากจะรู้ลึกถึงแบบว่าคือเดี๋ยวพออาจารย์อูมบอกว่าอะตอมเนี่ยคือเล็กสุดของสสารอยากให้อาจารย์อูมช่วยเล่าเลยว่าเฮ้ยนักวิทยาศาสตร์อะ
ได้ครับ ใช่ครับ ครับ
มโนเองหรือเปล่า
อืม
มันเล็กขนาดนั้นแล้วมาบอกว่าเฮ้ยผมรู้ว่ามันมีลักษณะยังไงมันเป็นไปได้เหรอ
จริงๆอ่ะนักวิทยาศาสตร์มีการสืบค้นแล้วก็มีการทดลองมาเรียบร้อยแล้วครับว่า
อ่ะฮะ ครับ
อะตอมเนี่ยที่มีอยู่ทุกวันนี้มันมีวิวัฒนาการของมันเองวิวัฒนาการของการสืบค้น
ไม่ใช่แค่คนเดียวที่ทดลองแล้วปุ๊บและได้คำตอบ
ใช่ครับไม่
แต่เป็นการหาข้อมูลกันอย่างต่อเนื่องหลายหลายปีงั้นขอเริ่มต้นเลยครับอาจารย์อูมครับผม
ใช่ครับ อย่างโครงสร้างของอะตอมเนี่ยนะครับเด็กๆต้องจำนะครับเด็กๆต้องจำนะครับว่าโครงสร้างของอะตอมจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งหมดก็คือ5วิวัฒนาการ
ฮะ โอ้โหห้าเลยนะฮะ
ใช่ครับ5วิวัฒนาการ
ห้าเลย
เริ่มต้นจากคนแรกนะครับคนแรกเนี่ยก็คือจอห์นดอตัน
ครับผม จอห์นดอร์ตัน
ใช่ครับดอตันเนี่ยนะครับดอตันเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะไอ้ส่วนที่เล็กที่สุดของสสารเนี่ยนะครับส่วนที่เล็กที่สุดของสสารเนี่ยที่เรียกว่าอะตอมดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยพยายามจินตนาการภาพว่าเอ๊ะอะตอมมันจะเป็นรูปร่างยังไง
ครับ อ๋ออันนี้คือใช้จินตนาการก่อนเลย
ใช่ครับใช้จินตนาการก่อนเลย
เริ่มต้นโดยการนั่งนึกก่อนว่ามันน่าจะ
ใช่ครับ ใช่ครับน่าจะจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เขาได้มาด้วยการแบบไปแตะสิ่งอื่นสิ่งใดนะครับวัตถุใดๆแล้วมันเกิดความร้อนเกิดขึ้นแสดงว่ามันมีอะไรเล็กๆที่อยู่ข้างในเนี่ยคอยสั่นอยู่แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อ่า คือแบบว่าสร้างภาพจำลองในหัวมาก่อน
ใช่ครับใช่ครับแล้วเขาก็มาสร้างรูปแบบ แล้วเนี้ยเขามาสร้างรูปแบบปุ๊บเขาบอกเอ๊ะรูปทรงเลขาคณิตส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม
ครับผม อ่าฮะ
พีระมิดว่ากันไปนะครับแต่ทีเนี้ยดอตันก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าบอกว่าพื้นที่มีขนาดเล็กที่สุดเนี่ยแล้วมันมีพื้นที่สัมผัสเยอะที่สุดนั่นหมายความว่าอะตอมของเขาก็เลยกลายไปเป็นทรงกลม
เล็กสุด อ๋อเขาเลือกเชื่อว่าน่าจะเป็นทรงกลมเพราะเหตุผลก็คือมันเล็กใช่ไหมครับและก็ต้องมีพื้นที่อ๋อพื้นที่ผิวเยอะสุด
ใช่ครับ ใช่ครับมันเล็กพื้นที่ผิวเยอะสุด ใช่ครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าทรงกลมเนี่ยมีขนาดเล็กที่สุดแต่ทีเนี้ยอะตอมของดอตันเนี่ยนะครับอะตอมของดอตันเนี่ยเขาก็ระบุทฤษฎีไว้3ข้อ
ครับ อ่าฮะ
นะครับอย่างทฤษฎีข้อแรกของอะตอมของดอตันนะครับนั่นก็คือเขาบอกว่าอะตอมเนี่ยมีขนาดเล็กที่สุดนะครับมีขนาด
ครับผม คือมาถึงฟันธงก่อนว่า
ใช่ครับ
ยังไม่รู้หรอกเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดเล็กสุดเนี่ยเรียกอะตอมไปก่อนเลยอ๋อนะฮะ
ใช่ครับเรียกอะตอมไว้ก่อนเลยนะครับแล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าแบ่งแยกไม่ได้นะครับแบ่งแยกไม่ได้
อ๋อคำนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้ามันยังแบ่งแยกได้เนี่ยอาจารย์อูมครับมันก็แปลว่าก็ยังไม่ใช่เล็กสุดใช่ไหมฮะโอเคนะฮะ
ใช่ครับ แต่ทีเนี้ยหลังจากนั้นมานะครับอันนี้ต้องเด็กๆต้องจำนะครับหลังจากนั้นมาทฤษฎีข้อนี้ถูกหักล้างไป
ครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นตอนเริ่มต้นตอนเริ่มต้นอ๋อ
ใช่ครับอันนี้มาตอนเริ่มต้นเขาก็จะแบบ มองกว้างไว้ก่อนเลยนะครับทีนี้พอหลังจากนั้นปุ๊บทฤษฎีข้อนี้จะถูกหายไปจาก
ครับผม ครับ งั้นเราดอกจันไว้ก่อนเลยนะครับว่าอันนี้คือดอลตันพูดแต่ตอนนี้ไม่ใช่อย่างนี้แล้วนะครับโอเค
วิทยาศาสตร์คนต่อไปนะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ทีนี้นะครับ2เนี่ยนะครับ
ครับผม
คือเขาบอกว่าเมื่อมันเล็กที่สุดแล้วเนี่ยครับเขาบอกว่าถ้าอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันจะต้องมีสมบัติเหมือนกันทุกประการ
ครับ อ่าฮะ โอ้โหนี่ก็
ใช่ครับ
เขาก็เข้าใจนึกเนอะ
ใช่ครับ
ก็ถ้าเป็นธาตุเดียวกันแล้วมันก็เล็กสุดแล้ว
ใช่ครับ
มันจะแตกต่างกันไม่ได้แล้ว
ใช่ครับสมบัติต้องเหมือนนะครับสมบัติต้องเหมือนนะครับ
นะครับ สมบัติ อืม
ข้อนี้ก็ถูกหักล้างไปอีกนะครับจากวิทยาศาสตร์ท่านต่อไป
อ๋อ อ๋อเหรออ๋อแสดงว่าคือดอลตันเนี่ยเป็นตัวเปิดเลยเป็นตัวเปิดเลยแบบว่าตั้งมาก่อนเลยแล้วตอนหลังเนี่ยเดี๋ยวมีคนศึกษาเพิ่มเติมเฮ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดอันนั้นผมกากระบาดไว้ก่อนนะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเป็นตัวเปิด ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ว่าตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
3นะครับ
ครับผม
3เขาบอกว่าเมื่อมันแบ่งแยกไม่ได้เมื่อมันมีสมบัติเหมือนกันไม่ได้นะคะดังนั้นเนี่ยไอ้กฎข้อ3ของเขาเนี่ยนะครับเขาก็เลยบอกว่าอะตอมมันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว
อ่ะฮะ เอา อะตอมแบ่งแยกไม่ได้
ใช่ครับ
ก็เลยสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว
ใช่ครับเคลื่อนที่ใช่ครับเคลื่อนที่นะครับได้เร็ว
มีการเคลื่อนที่มีการเคลื่อนที่ อืมจิ้ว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 
นะครับจริงๆเนี่ยในกฎข้อนี้นะครับหลายๆเล่มเนี่ยเขาเอาไปเรียนต่อหรือนักวิทยาศาสตร์ในยุคหลังๆเนี่ยเขาเอาไปพูดต่ออีกว่า
ครับ ครับ อ่าฮะ
อะตอมส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นอะตอมของแก๊สอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปพูดในเรื่องของพลังงานจลน์
โอ้พลังงานจลน์โอ้ย
ใช่ครับพลัง
อันนี้เนี่ยก็คือต้องใช้ฟิสิกส์มาช่วยเลย
ใช่ครับจะต้องใช้ฟิสิกส์มาช่วยครับใช่ครับ
พลังงานจลน์นะครับ พลังงานจลน์
นะครับเราจะเห็นว่า ในเคมีเนี่ยจะมีเฉพาะพลังงานจลน์จะไม่มีพลังงานศักย์
อื
เนื่องจากว่าอะตอมของแต่ละอันเนี่ยมันอยู่เรียงชิดติดกันนะครับดังนั้นเนี่ยระยะทางมันไม่ค่อยเยอะแล้ว
ม อ่าฮะ ก็คือต่างกันไม่ค่อยเยอะมาก
ใช่ครับต่างกันไม่ค่อยเยอะมาก
ก็ตีว่าเท่าๆกันไป
ใช่ครับแต่ความเร็วมันค่อนข้างเยอะ
ครับผม อ่าฮะครับผม
นะครับความเร็วค่อนข้างเยอะนี่นะครับเมื่ออะตอมของดอลตันเนี่ยเขาก็สรุปเลยว่าอะตอมของเขาเป็นแค่ทรงกลมอย่างเดียว
ครับ อ๋อนี่คือตัวเปิดก็คือเอาง่ายๆไปก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับเอาง่ายๆไปก่อนเลย
ว่าคือสำคัญสุดคือเป็นทรงกลม
ใช่ครับเป็นทรงกลมอย่างเดียวเลยครับทีนี้นะครับก็นักวิทยาศาสตร์ต้องเข้าใจนิสัยของนักวิทยาศาสตร์ว่า
ครับผม เป็นยังไงครับ
เขาไม่ค่อยเชื่อใคร เขามีความสงสัยใช่ครับ
คืออ๋อสมมติดอลตันนะนี่ดอลตันนะดอลตันมาเล่าเลยแกฉันเจออะไรมา
เนี่ยฉันเจออะตอมนะอันที่เล็กที่สุดนะคือแบบมันไม่สามารถแบ่งแยกได้นะเนี่ยมันเล็กที่สุดของสสารแล้วนะ
ใช่เหรอ
เนี่ยอันนี้ก็คือใช่ครับนักใช่เหรอ
นี่เลยนักวิทยาศาสตร์หน้าอย่างนี้เลยใช่เหรอ ใช่โอ้โหหน้าไปเลยนะคุมอารมณ์ไม่อยู่
นะครับใช่เหรอ ใช่ครับ จริงครับคือแบบอ๋อใช่เหรอก็เลยเกิดนักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งเกิดขึ้นนะครับ
มาแล้วครับคนที่สองแล้วฮะ
คนที่2นะครับวิวัฒนาการของอะตอมคนที่2นะครับคนที่2นะครับนั่นก็คือโจเซฟจอห์นทอมสันนะครับก็คือทอมสันครับ
โอ้โห อ๋อทอมสัน ทอมสันที่เป็นแมวไงที่ชอบไล่จับเชอรี่
ทอมสัน
<laughs> อ่ะมา
นะครับทอมสันเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะจริงเหรออะตอมมันเป็นแค่ทรงกลมจริงเหรอนะครับเขาก็เลยไปทดลองด้วยหลอดรังสีแคโทด
หลอดรังสีแคโทดชื่อนี้น่าสะพรึงกลัวมากครับ
หลอดรังสีแคโทดนะครับ
โอ้โหตาย นะฮะ
หลอดรังสีแคโทดนะครับ
อ่ามาละ
ทีเนี้ยนะครับเด็กๆจะเห็นว่าหลอดรังสีแคโทดเนี่ยนะครับ
ครับ
คือมันคือการยิงอนุภาคเข้าไป
อืม
หรือยิงรังสีเข้าไปนะครับใช่ครับ
รังสีอ๋อก็ต้องเห็นแล้วจี๊ดอย่างนี้เลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับแต่ด้วยความที่ว่ารังสีเราก็มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยไปสร้างหลอดแก้วหลอดหนึ่งขึ้นมา
ครับ
แล้วมีแผ่นนะครับ ข้างในเนี่ยเขาใส่แผ่นโลหะไว้นะครับ
ครับผม
สองแผ่นนะครับแผ่นหนึ่งเป็นแผ่นทึบอีกแผ่นหนึ่งเจาะรู
โอเคครับ
นะครับเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าขั้วไหนต่อกับอะไรบ้างนะครับแผ่นหนึ่งคือเจาะรูตรงกลางไว้
ได้ครับ ครับผมเจาะรูตรงกลางไว้
นะครับเราจะเห็นว่ามันต่อเข้ากับเซลล์ไฟฟ้า
อ๋อมีเซลล์ไฟฟ้า
นะครับใช่ครับคือความต่างศักย์ตรงนี้นะครับเขาจะต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
ครับผม
10,000 โวลต์
โอ้โห
ใช้พลังงานสูงมากครับ
พิกาจูเนี่ย10,000
10,000 โวลต์
อาจารย์อูมไฟบ้านเรานี่ตอนเป็นเด็กผมเคยเรียนมา220โวลต์
220 โวลต์เองครับ
ดูดยังตาย
ใช่ครับ
นี่10,000 โวลต์เนี่ย
อันนี้คือ 10,000 โวลต์
เรียบร้อยเลยนะไม่ทรมาน
นะครับ เราจะเห็นว่าที่เขาเรียกว่าหลอดรังสีแคโทดเนี่ย
ครับผม
ตามปกติแล้วเนี่ยสิ่งที่มันสามารถวิ่งไปได้คือกระแสไฟจะวิ่งจากขั้วบวกไปหาขั้วลบถูกไหมครับแต่สิ่งที่มันวิ่งไม่ใช่กระแสไฟมันคืออิเล็กตรอน
ใช่ ครับ อ๋ออิเล็กตรอนแต่ว่าเวลาพูดว่ากระแสไฟฟ้าครับอาจารย์อูมมันคืออิเล็กตรอนใช่ไหมวิ่งใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับมันคือกระแสไฟถ้ากระแสไฟกับอิเล็กตรอนมันจะวิ่งสวนทางซึ่งกันและกัน
อ๋ออิเล็กตรอนวิ่งปุ๊บแล้วเขาก็ให้อีกทางหนึ่งกระแสไฟอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับ
มันคือการถ่ายโอนอิเล็กตรอนนั่นเองพอเขาบอกว่าเฮ้ยมันคือหลอดรังสีแคโทดนะอนุภาคมันที่เล็กเนี่ยครับเห็นไหมมันจะวิ่งจากอิเล็กตรอนไปนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อขั้วที่เป็นอิเล็กตรอนคือขั้วลบ
อืม อ่าฮะ ครับผม
นะครับดังนั้นมันก็เลยชื่อว่าหลอดรังสีแคโทด
แคโทดอ๋อ
นะครับเนี่ย
นี่คือหลอดรังสีแคโทด
ใช่ครับหลอดรังสีแคโทด
ซึ่งทอมสันจะใช้พูดถึงเรื่องของอะตอม
ใช่ครับ
มาต่อเลยครับ
คือพอเขายิงแคโทดเข้าไปหลอดรังสีนี้นะครับเขาพยายามดูดอากาศออกให้เหลือน้อยที่สุดพยายามทำให้มันเป็นสุญญากาศ
ปึ๊บ อ๋อ ให้มันใกล้ๆสุญญากาศแต่ว่ามันก็คงไม่มีทางจะดูดออกได้หมดอ๋อก็คือใกล้ละนะครับ
ใช่ครับให้มันใกล้ ใช่ครับ ใกล้นะครับพอเขาเปิดโวลต์เข้าไป
ครับ
ที่ความต่างศักย์ 10,000 โวลต์
10,000 โวลต์เลย
ครับเฮ้ยมันเกิดฉากเรืองแสงเกิดขึ้น
โอ้เป็นเส้นเลย
นะครับมันเกิดฉากเรืองแสงเกิดขึ้นนะครับเรืองแสงทะลุผ่านออกมา
ปรึดปรึดปรึด
นะครับ ทอมสันก็เลยบอกว่า เห็นไหมทฤษฎีของอะตอมเป็นไปไม่ได้แล้วนะที่บอกว่าอะตอมเป็นแค่ทรงกลม
อ่ะ
แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ที่มันเรืองแสงขึ้นมาเนี่ยมันคืออะไร
คือแบบว่าจะมาสรุปแค่ว่าเป็นทรงกลมง่ายๆอย่างไม่ได้แล้วมันมีปรากฏการณ์แปลกๆเกิดขึ้นมา
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับเขาก็เลยไปเอาแผ่นแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กที่เป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะครับขั้วบวก
ครับแม่เหล็ก มานะครับ
กับขั้วลบ
ครับผม
มาแปะไว้ตรงข้างๆหลอด
ครับผม
นะครับแล้วหลังจากนั้นไอ้ฉากเรืองแสงเนี่ยมันก็เลยเกิดการเบนออกไป
โอ้
นะครับเบนออกไป
โอ้โห
นะครับ
เลี้ยวอย่างกับดิฟรถเลยนะครับ
ใช่ครับมันเกิดการเบนออกไปพอเขาเห็นว่าฉากเรืองแสงเนี่ยมันเบนไปทางขั้วบวก
มีเลี้ยวอย่างนี้
ใช่ครับเขาก็เลยบอกว่านี่แหละมันมีอนุภาคหนึ่งที่อยู่ข้างในนั่นก็คืออิเล็กตรอน
อ๋ออาจารย์อูมกำลังบอกว่านักวิทยาศาสตร์ตอนนั้นนะเขารู้ว่าบวกคืออะไรลบคืออะไรแต่เขาไม่รู้มันคืออิเล็กตรอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่พอเขาลองใส่ความต่างศักย์ปุ๊บแล้วใส่ ขั้วบวกเข้าไปปุ๊บ
ใช่ครับ
มันเลี้ยวเฉยเลย
ใช่ครับ
การจะเลี้ยวได้มันต้องเป็นลบ
ใช่ครับ
และตั้งชื่อว่าอิเล็กตรอนอ๋อนี่
อิเล็กตรอน นะครับ
จะเรียกว่านี่คือการพูดถึงอิเล็กตรอนเป็นครั้งแรกเลยนะครับ
ใช่ครับนี่คือการพูดถึงอิเล็กตรอนเป็นครั้งแรกใช่ครับในยุคของทอมสันเนี่ยนะครับก็จะมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งชื่อโกสไตน์
อิเล็กตรอนนะครับ ครับ โกลสไตน์
เขาก็บอกว่าถ้ามีประจุลบอยู่อย่างเดียวเนี่ยมันไม่น่าจะสร้างความสมดุลได้ในอะตอม
อ่ะฮะ อ๋อ
โกสไตน์เขาก็เลยไปสร้าง
ครับ
พัฒนาการมาจากหลอดแคโทดนี่เลยครับ
ครับผม
โดยการที่เขาเอาหลอดแคโทดหลอดเดิมนะครับ
ครับ
แผ่นประจุเดิมนะครับแต่เขาให้แผ่นเหนี่ยวนำไปสองฝั่งรังสีที่เขายิงเข้าไปตรงนี้มันก็เลยเกิดการเลี้ยวเบนแยกกันออก
อ๋อ
เขาก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าเลี้ยวไปทางแผ่นบวกนั่นก็คือมันต้องเป็นลบดังนั้น
ต้องเป็นลบ อ่า
ก็คือตัวเดิมก็คืออิเล็กตรอนแต่ถ้าเกิดเลี้ยวไปทางฝั่งลบแผ่นที่มันเป็นลบแสดงว่ามันก็ต้องเป็นบวก
อ๋อ ครับ มันต้องเป็นบวก อ่าฮะ
ดังนั้นตัวบวกตัวนี้นั่นก็คือโปรตอนนั่นเอง
ก็เลยตั้งชื่อเป็นโปรตอน
ใช่ครับ
คือมันเริ่มต้นจากทอมสันก่อนเลยแล้วก็เจออิเล็กตรอนแต่เขาบอกว่าเฮ้ยถ้ามีแต่ลบเนี่ยมันไม่สมดุลอ๋อนะฮะงั้นต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันมีบวกอยู่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับมันไม่สมดุล ใช่ครับ
นี่คือโกลสไตน์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแบบจำลองอะตอมของทอมสันก็เลยสรุปได้ว่าอ๋อมันก็คือทรงกลมเหมือนดอลตันนั่นแหละ
ครับ ครับผมอยากให้เป็นทรงกลมอยู่
แต่เขาไปหักล้างกับทฤษฎีของดอลตัน
ดอลตัน
นั่นก็คือเขาดอลตันบอกว่าอะตอมเป็นคือส่วนที่เล็กที่สุดของสสาร
แบ่งแยกไม่ได้แล
แบ่งแยกไม่ได้แล้วนะครับทอมสันก็เลยแบบหักเลย
้ว ว่า
จริงๆมันแบ่งแยกได้นั่นคือมันมีอนุภาค2อนุภาคที่อยู่ข้างในนั่นก็คือบวกและลบ
อ๋อ บวกและลบ
ใช่ครับบวกและลบ
บวกและลบใช่ไหมฮะอ๋อ
นะครับบวกและลบ ในปริมาณที่เท่ากันด้วย
เท่ากันด้วย
เราเรียกว่าการ balance ประจุ
เพราะเมื่อกี้โกสไตน์บอกว่ามันต้องสมดุลกันอ๋อโอเค
ใช่ครับมันต้องสมดุลกันนะครับ
คือสองคนนี้เนี่ยรวมกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ได้ออกมาว่าอะตอมน่าจะหน้าตาแบบนี้อ้าวโหเริ่มมาแล้วแต่นี่คือยุคที่สอง
ใช่ครับ ใช่ครับนี่คือยุคที่สอง
จากดอลตันมาทอมสันแล้วเอาละครับอดใจรอไม่ไหวแล้วขอมาต่อเลยครับมาฮะ
ใช่ครับ แล้ว คือคนต่อไปเนี่ยเขาก็สงสัยอีกว่าเอ๊ะแล้วอะตอมเนี่ยนะครับมันจะมีโปรตอนกับอิเล็กตรอนเนี่ยกระจายกันอยู่เฉยๆหรอแต่อย่าลืมนะครับว่ามวลของโปรตอนกับมวลของอิเล็กตรอนไม่เท่ากัน
อืม อ่า
แต่ค่าของประจุของโปรตอนนะครับ
ครับ
กับเท่ากับอิเล็กตรอน
อ๋อ
การ balance ประจุถูกต้องแล้วนะครับ
การ balance ประจุ
ใช่ครับ
ขนาดของประจุมันเจ้ากันละ
ใช่ครับมันเจ้ากันเรียบร้อย
แต่ปัญหาคือเดี๋ยวก่อนนะถ้าโปรตอนกับอิเล็กตรอนมันมีจำนวนเท่ากัน
ใช่ครับ
มวลมันไม่เท่ากันนะอ๋อ
มวลมันไม่เท่ากันใช่ครับมวลของโปรตอนเนี่ยคือถ้านับดีๆเนี่ยน่าจะโดยประมาณ10กำลังลบ24กรัม
มันมี โอ้โห
นะครับ10กำลังลบ 24กรัมเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นมวลของอิเล็กตรอนก็คือ10กำลังลบ27กรัม
น้อยมากน้อยมากนะฮะ โอ้ต่างกันเป็นพันเท่านะฮะเนี่ยเป็นพันเท่าเป็นพันเท่า
โอ้โหต่างกันเยอะมากครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราคิดถึงเรื่องของมวลแล้วปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็เลยเกิดนักวิทยาศาสตร์คนต่อไปที่เขาสงสัยก็คือรัตเทอร์ฟอร์ด
รัตเทอร์ฟอร์ดว้าวชื่อเท่มาก
นะครับ รัตเทอร์ฟอร์ดเนี่ยครับเขาบอกเลยว่าเขาพูดถึงเรื่องทองคำด้วย
เขารวยไงเขารวย
ใช่เขารวยนะครับทีเนี้ย ความเป็นทองคำเด็กๆจำนะครับความเป็นทองคำคือทุกวันนี้ในท้องตลาดเนี่ยมันมีทองคำที่บริสุทธิ์ที่ไม่เหมือนกันทองคำจะไม่สามารถบริสุทธิ์ถึง 100% ได้
ยังไงมันต้องมีอย่างอื่นปนเข้ามา
ยังไงมันต้องมีอย่างอื่นปนถ้า 100% เมื่อไหร่นั่นหมายความว่าทองคำมันขึ้นรูปไม่ได้
ไปร้านทองเลยนะ
ใช่ครับ
นี่ทองจริงหรือเปล่า 100% ป่ะถ้าบอก 100% ปุ๊บแจ้งตำรวจจับเลยนะโกหกเลยโกหก
เดิน ใช่ค่ะโกหกเลยถ้าทอง 100% นั่นก็คือเป็นของเหลว
ของเหลวเลยใช่ไหมฮะอ๋อแสดงว่าที่มันมีขึ้นรูปคือต้องมีอย่างอื่นปนเข้าไป
ใช่ครับของเหลวมันไม่สามารถขึ้นรูปได้ใช่ครับ มันต้องมีอย่างอื่นอย่างน้อยก็มีทองแดงอย่างน้อยต้องมีซิงค์แหละ
ต้องมีปนเข้าไป
ใช่ครับต้องมีปนกันไปนะครับนะครับสัญลักษณ์ธาตุทองก็คือ
นะฮะ
AU
A อยู่
จริงๆแล้วเนี่ยในทางเคมีเราจะเรียกสัญลักษณ์ธาตุพวกนี้ว่าธาตุมีค่าธาตุมีมูลค่าจริงๆแล้วเนี่ยในทางเคมีมีแค่3ธาตุ
มูลค่าจริงๆมีแค่3 ธาตุมี
ใช่ครับคือมีการซื้อขายกันอย่างเป็นล่ำเป็นสันนะครับก็คือมีนะครับ
อ่ะฮะ
AU
AU มาละ
AG
AG AG เหรอ AG คืออะไรครับ AG
AG คือเงินครับ
อ๋อทองคำแล้วก็เงิน
นะครับ แล้วเหนือจากทองคำขึ้นไปนั่นก็คือ CU ก็คือทองแดง
ทองแดงอ๋อนี่คือธาตุที่เรียกว่าในทางวิทยาศาสตร์มีมูลค่าอ๋อนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับมีมูลค่านะครับคือธาตุพวกนี้เวลาที่เอาไปทำปฏิกิริยาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกประจุได้ดี ค่อนข้างถ่ายโอนอิเล็กตรอนได้ดีใช่ครับ
ก็เลยต้องใช้ในการทดลอง
ใช่ครับจริงๆสมัยก่อนแถวบ้านเราใช้สายไฟเป็นเงิน เนาะสายไฟเป็นเงินแต่ว่า
โอ้ ไฮโซมาก
ไฮโซมากแต่ว่ากฎของวิทยาศาสตร์จำนะครับกฎของวิทยาศาสตร์นั่นก็คือ1ต้องหาง่าย2ต้องราคาถูก
ไฮโซมาก ต้องหาง่ายและราคาถูกเดี๋ยวหมดตัว
ใช่ครับ หาง่ายและราคาถูก
ไม่งั้นทดลองทีนี้คือขายบ้านทดลอง
ใช่ครับโอ้โหใช่ครับรัตเทอร์ฟอร์ดเนี่ยเขาทำการทดลองโดยการใช้แผ่นทองคำ
<laughs> ครับ ครับผม
นะครับโดยการใช้แผ่นทองคำนะครับ
ครับ
แผ่นทองคำเนี่ยนะครับเขาไปตีแผ่นทองคำบางนะครับ
ปาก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 
บางมากๆนะครับบางมากๆนะครับ
บางเลย
บางมากๆเลยนะครับเขาก็จะมีฉากกั้นอยู่ข้างหลัง
ครับผม
นะครับฉากกั้นอยู่ข้างหลัง
ครับ
นะครับทีนี้พอมีฉากกั้นอยู่ข้างหลังปุ๊บเขาทำการยิงรังสีเข้าไป
เขายิงรังสีชื่ออะไรครับแค่โถดเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่าครับผม
ไม่ครับถ้ายิงรังสีแคโทดมันคือยิงประจุทีนี้นะครับเขากลายเป็นว่ายิงขนาดใหญ่ขึ้น
อ๋อ ครับ
เขาจะยิงเป็นธาตุแล้วครับรังสีเนี่ยมันมีอยู่แค่3รังสีนะครับ
ครับ อืม
มันจะมีรังสีตัวแรกเรียกว่าอัลฟา
อัลฟา
อัลฟาเนี่ยนะครับมันมีขนาดใหญ่สุดแต่อำนาจการทะลุทะลวงมันน้อยสุด
ครับ อ๋อตัวใหญ่แต่ทะลุไม่เก่ง
ตัวใหญ่ ทะลุไม่เก่งครับนะครับ
โอ้มันมีข้อดีข้อเสียของมันนะฮะ
ใช่ครับ รังสีอัลฟาเนี่ยนะครับมันคืออะตอมของธาตุใหญ่เลยครับก็คืออะตอมของธาตุฮีเลียม
ฮีเลียมครับโอ้
นะครับ
He นี่คือฮีเลียมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ He ก็คือฮีเลียม
อืม
ฮีเลียมมันมีประจุเป็นบวก
อืม
มันก็เลยมีขนาดใหญ่เขายิงเข้าไปปุ๊บแล้วเขาไปสังเกต รังสีที่มันสะท้อน
อ่าฮะยิงเข้าไปจู้จู้จู้
คือใช่ครับยิงเข้าไปปุ๊บแล้วมันเกิด3เส้นรังสีเกิดขึ้น
ครับผม
ส่วนมากเลยคือทะลุผ่านออกไป ใช่ครับส่วนมากน้อยมากๆก็คือการเลี้ยวเบน
มี
นะครับก็คือการเลี้ยวเบนนะครับ
เลี้ยว
น้อยมากๆนะ
มาละเอฟเฟกต์มาละส่วนมากก่อนส่วนมากทะลุตรงๆ
ครับ มากใช่ครับทะลุออกไปตรงครับ
ส่วนน้อย มากๆอ๋อส่วนน้อยมากๆเลี้ยวแล้วส่วนน้อยอะไรนะฮะ
ส่วนน้อยมากๆครับเลี้ยว น้อยมากๆมากๆ
น้อยลงไปอีก
มากๆใช่ครับ
ทำไมครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็คือสะท้อนกลับ
สะท้อนกลับ
ใช่ครับเขาก็เลยบอกว่าอ้าวโครงสร้างอะตอมของทอมสันเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นทรงกลมแล้วมีบวกมีลบกระจัดกระจายกันอยู่เนี่ยอาจจะไม่ใช่แล้ว
ชิว อ่ะฮะ เพราะว่า เพราะว่าถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วมันเป็นแบบนี้แล้วมันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันมันก็แทบจะไม่มีที่ว่างเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าเรายิงแล้วส่วนใหญ่มันทะลุนี่แปลกมากครับ
ใช่ครับแสดงว่ามันต้องมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนใหม่
อืม
รัตเทอร์ฟอร์ดเนี่ยก็เลยมาสร้างแบบจำลองอะตอมขึ้นมาเองนะครับ
อันนี้คือข่มแล้วนะ
ใช่คมและนะครับเขาก็เลยสร้างแบบจำลองอะตอมของเขาขึ้นมาว่าโอเคเป็นทรงกลมยอมให้ก็ได้แต่ตรงกลางเนี่ยเริ่มมีตัวอื่นที่จัดเรียงที่ดีขึ้นแล้วเราเรียกว่าเป็นนิวเคลียส
ข่มแล้วนะมา อ่ะฮะ อืม นิวเคลียสเหมือนในชีวะเลยครับเนี่ยนิวเคลียสเนี่ย
ครับนิวเคลียส นะครับนิวเคลียสแต่ในชีวะนิวเคลียสจะประกอบไปด้วยออร์แกเนลอื่นๆเยอะแยะเลยนะครับ
อ๋อก็จะมีอย่างอื่นอยู่ด้วย
ไรโบโซมไลโซโซมโอ้โหเยอะแยะนะครับทีนี้
อ๋อ นะฮะ นี่อย่างที่แบบว่าตรงกลางนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
ตรงกลางเนี่ยนะครับเขาบอกว่าในเมื่อโปรตอนกับอิเล็กตรอนมีประจุเท่ากัน
ครับ อ่าฮะ
เขาก็เลยบอกว่าตรงกลางเนี่ยมันคือโปรตอน
ตรงกลางให้เป็นโปรตอนไปก่อน
ใช่ครับ และก็มีอิเล็กตรอนเนี่ยวิ่งวนรอบนอก
อ๋อเมื่อกี้เขาให้รวมกัน
นะครับ ใช่ครับเมื่อกี้เขารวมกันใช่ครับ
อันนี้ขอแยกออกมาเพราะว่ามันยิงแล้วส่วนใหญ่มันทะลุ
ใช่ครับส่วนใหญ่มันทะลุผ่านออกไปนะครับ
อ๋อฮะฮะฮะ อืม
ทีนี้เฮ้ยแต่ว่ามวลมันไม่ balance กันเขาก็เลยต้องใช้มวลของ
อ่าฮะ
นิวตรอน
ก็คือตั้งขึ้นมาอีกสักอันหนึ่ง
ใช่ครับตั้งขึ้นมาอีกสักอันหนึ่งซึ่ง
อ๋อมันคือประเด็นที่พี่อุ้มพูดไว้เมื่อกี้นี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
อ๋อ
ก็คือตั้งนิวตรอนขึ้นมาครับนิวตรอนเนี่ยกลับเป็นกลางทางไฟฟ้าและไม่มีประจุ
ครับผม เพราะว่ามัน balance ประจุไปแล้ว
ใช่ balance ประจุไปแล้วแต่เอานิวตรอนมา
สุดยอด
balance มวลเราเลยเรียกกฎข้อนี้ว่าเป็นกฎทรงมวล
อ๋อฮะฮะ
เห็นไหมครับทุกอย่างในวิทยาศาสตร์อนุรักษ์ไว้หมดเลยนะครับ
ครับผม
อนุรักษ์มวลนะครับ
อ่าฮะ
ทีนี้พี่อุ้มค้างไว้เมื่อกี้ก็คือรังสี
ครับ
รังสีจริงๆมันมีอยู่3รังสีนะครับรังสีแรกคือรังสีอัลฟามีขนาดใหญ่สุดอำนาจการทะลุทะลวงคือน้อยสุดเลยครับ
ครับ ครับ อืม
รังสีตัวต่อไปก็คือรังสีบีตา
บีต้าบีต้าบีต้า
บีตาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอะตอมของอิเล็กตรอน
เป็นอะตอมของอิเล็กตรอน
ใช่ครับเป็นอะตอมของอิเล็กตรอนก็คือมีประจุเป็นลบ
ครับผม เป็นลบนะครับ
นะครับมีประจุเป็นลบนะครับเป็นอะตอมของอิเล็กตรอนก็เลยมีประจุเป็นลบ
อ่า ครับผม
อำนาจการทะลุทะลวงเนี่ยก็จะปานกลาง
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับส่วนตัวสุดท้ายคือแกมมา
แกมมาชื่อเท่มาก
แกมมา เนี่ยอำนาจการทะลุทะลวงเนี่ยสูงมาก
มันเจ๋งมากเลยนะเนี่ยสุดยอด
ใช่ครับเพราะมีขนาดเล็ก
อ๋อนะฮะ
เล็กพริกขี้หนูมากเลยครับก็คือพอเล็กปุ๊บจะไปไหนก็ได้
ฉันไปได้ทุกที่แทรกไปได้หมดอ๋อ
ใช่ครับนี่ ใช่ครับนี่ครับความดีความงามของคนตัวเล็ก
คนตัวเล็กนะพอนี่ตัวใหญ่ปุ๊บเนี่ยติดเลยโอ้
ใช่ครับ ใช่ครับโอ้ใช่ครับไม่สามาร
โอ้โอ้ ติดติดติด
ถไปไหนได้
ตอนนี้เรามาที่รัตเทอร์ฟอร์ดแล้วใช่ไหมฮะแล้วครับมันก็ต้องมีคนสำคัญต่อแน่ๆเลยครับ
รัตเทอร์ฟอร์ดใช่ครับรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับ ใช่ครับคน
มีอีก 2คนใช่ไหมครับมาเลยครับ
ใช่ครับมีอีก2 คนนะครับทีนี้นะครับก็คนต่อไปเนี่ยเขากลับมีการแบบเล่น เขาว่าง
ว่าง
ว่างจัดนะครับว่างจัด
<laughs> อิจฉาเลยอ่ะ
คือว่างมากว่างจนแบบฮ่าทำไมฉันเกิดมาว่างอย่างเงี้ย
อิจฉาเลย โอ้อิจฉา
เขาเอาหลอดไฮโดรเจน
ครับ
นะครับหลอดของธาตุไฮโดรเจนเนี่ยนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ไปให้กับกระแสไฟ
ครับ
นะครับไปต่อเข้ากับแหล่งกำเนิดกระแสไฟ
ครับผม
นะครับแล้วเมื่อไฮโดรเจนไปเจอกับแหล่งกำเนิดกระแสไฟ
ครับ
มันก็เลยเกิดการเรืองแสงเกิดขึ้น นะครับเราจะเห็นว่าไฮโดรเจนเนี่ยเป็นตัวอันตรายมากเลยนะครับทุกคน
มันติดไฟใช่ไหมฮะ
ไฮโดรเจนจริงๆอ่ะไม่ติดไฟแต่มันจุดระเบิด
มันยังไงบ้างฮะ อ๋อ
ใช่ครับไฮโดรเจนการระเบิดของไฮโดรเจนน่ารักมากเลยนะครับ
อ่าฮะ
ข้างบนเนี่ยจะบานเหมือนดอกเห็ดครับ
โอ้ยอยากเห็นระเบิดตรงหน้าจังเลยฮะ
ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับแต่ข้างล่างนี่คือราบเป็นหน้ากลองเลยนะครับนะครับ
โอ้โห
ใช่ครับเหมือนการระเบิดของแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนการระเบิดของแอมโมเนียมไนเตรต
อ่าฮะเหมือนภาพที่เราเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยแบบข้างบนเป็นเห็ดขึ้นมาข้างล่างเรียบร้อยอืม
ใช่ครับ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  ใช่ครับด้วยการระเบิดของไฮโดรเจนเนี่ยมันจะเป็นควันขาวด้วยไงครับมันจะต่างกับการระเบิดของดินประสิว
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
ดินประสิวมันจะเป็นควันดำ
อ่าครับครับ
เนี่ยนักเคมีเขาจะมองที่สีซะมากกว่า
เออ สิ่งที่ออกมาใช่ไหม
ใช่ครับคนรองสุดท้ายซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้แบบจำลองอะตอมอันสุดท้ายเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนมารวมกัน
ลองสุดท้าย มารวมกันอ๋อเพราะนี่ก็นี่น่าจะได้เป็นชื่อสุดท้ายแล้วเดี๋ยวค่อยไปแบบฟิวชั่นกันนะมาแล้วครับ
แล้วก็เคาะว่ามันต้องเป็นแบบนี้ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือของนีลส์บอร์นะครับนีลส์บอร์เนี่ยเขาเอาหลอดไฮโดรเจนไปให้กระแสไฟ
ครับ ครับ
นะครับแล้วพอมันเรืองแสงปุ๊บเขาเอาไปผ่านรูเล็กๆที่เรียกว่าสลิต
เอาแสงที่ออกมาผ่านรูเฮ้ยนี่มันเหมือนในฟิสิกส์เลยครับใช่ไหมครับมีสลิตด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเนี่ยครับในฟิสิกส์ใช่ครับเขาก็เอาลำแสงเนี่ยนะครับไปผ่านอีกทีนึงก็คือผ่านปริซึม
ครับผม
แล้วเกิด การแยกสีกันออกมา
แสงแยกกันออกมาเหมือนเด็กป.6
ใช่ครับ
ที่เราเคยเรียนมาเลยครับใช่แล้ว
ใช่ครับเกิดการแยกแสงกันออกมานั่นก็คือนะครับมันจะเกิดเป็นสเปกตรัมเกิดขึ้น
มีสเปกตรัมเกิดขึ้นชวบชวบชวบ
เขาก็เลยบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยอะตอมเนี่ยมันเป็นทรงกลมจริงข้างในคือนิวเคลียสจริงที่วิ่งรอบเนี่ยก็คืออิเล็กตรอนจริงแต่อิเล็กตรอนมันต้องมีระดับพลังงานสิมันไม่ได้มีอิเล็กตรอนแค่ตัวเดียว
อ่า เพราะว่าแสงที่ออกมามันมีหลายสีใช่ไหมครับอื
ใช่ครับมันมีหลายสีดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยโครงสร้างของอะตอมเนี่ยมันก็เป็นทรงกลมธรรมดาข้างในนิวเคลียสนะครับ
ม ครับ ครับผม มีโปรตอนกับ
โปรตอนกับนิวตรอน
นิวตรอนนะครับ
แล้วจะมีอิเล็กตรอนวิ่งวนรอบนอกเป็นชั้นๆ
อันนี้คืออาจารย์อุ้มจะบอกว่าจากที่เมื่อกี้เขาบอกว่ามีแค่ชั้นเดียว วิ่งรอบๆแล้วจบแต่ตอนนี้คือต้องแบ่งเป็นหลายชั้นแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับตามระดับพลังงานเพราะเราแบ่งสเปกตรัมออกเป็นหลายสเปกตรัมเป็นหลายสีดังนั้นแต่ละสีก็จะมีระดับพลังงานที่ต่างกัน
อืมอืม อ๋อ ที่ต่างกันโอเคครับบอมาแล้วครับแล้วตอนสุดท้ายนี่เขาฟิวชั่นนักวิทยาศาสตร์มาด้วยกันปุ๊บเนี่ยได้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ถ้าในเรื่องของบอเนี่ยนั่นหมายความว่าเฮ้ยถ้าบอเราจะไปรู้ได้ไงว่ามันเป็นชั้นๆยังไงเขาก็เลยพูดในเรื่องของระดับชั้นพลังงานจริงๆเรื่องนี้เอาโยนไปในเรื่องของฟิสิกส์อะตอมด้วยนะครับ
อ่า ครับ อ่า โอ้ขนลุกเลยครับฟิสิกส์อะตอมพูดแล้วขนลุกเลยครับ
นะครับใช่ครับ เขาก็เลยมีการทำนายต่อครับโดยการใช้แบบกลุ่มหมอกจะเป็นการถ่ายภาพแล้วครับว่าเอ๊ะกลุ่มหมอกนี่คือยังไงเขาก็บอกว่าเขาก็เอากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับไปให้ความร้อนแล้วมันจะเกิดนะครับแล้วเขาก็เอาความร้อนเนี่ยไปถ่ายภาพ
มาแล้วครับ ครับ
มันจะเกิดเป็นจุดๆทึบๆอยู่ตรงกลาง
จุดจุด
ใช่ครับ
ทึบทึบอยู่ตรงกลาง
แล้วก็จะเริ่มกระจายความหนาแน่นออกไป
แปลว่ายิ่งห่างออกมาปุ๊บมันก็จะดูเหมือนกับว่าบางลงจางลงอ๋อ
ใช่ครับมันจะบางลงใช่ครับ
โอเค
เขาก็เลยอนุมานไว้ว่า
ครับผม
ถ้าจุดที่ทึบๆตรงเนี้ยนั่นหมายความว่าตรงกลางที่ทึบมากๆมันคือนิวเคลียส
ครับ
ส่วนจุดดำๆที่เกิดขึ้นกระจายค่อยๆกระจายออกมานั่นก็คืออิเล็กตรอน
อ๋อมันเปลี่ยนไปเลยนะ
ใช่ครับ
จากที่เมื่อกี้เราตั้งใจวาดเลยนะว่านี่คือนิวเคลียสเป็นก้อนๆเลย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราก็บอกว่าอิเล็กตรอนอยู่เป็นชั้นๆปุ๊บแต่มา
ใช่ครับ
ล่าสุดตอนนี้เลยคือไม่ได้รู้ว่าตรงกลางเนี่ยมันเป็นก้อนๆและอิเล็กตรอนก็ไม่ได้อยู่ชัดเจนแต่ว่ามองมันเป็นกลุ่มให้เราได้ถึงกลุ่มหมอกควันเหรอครับอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับกลุ่มหมอกควัน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับกลุ่มหมอกเนี่ยนะครับก็ไปหักล้างทฤษฎีของอะตอมทั้ง4คนเลย
ล้ำลึกล้ำลึก ใช่เพราะว่าจะเห็นว่าแต่ละคนที่มาค้นพบอะไรเพิ่มเติมเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่คล้ายๆเดิมแต่บางอย่างก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่นะแต่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาใจดีเขาเปิดกว้าง
ใช่ครับคล้ายๆเดิม ใช่ครับ เปิดกว้างใช่ครับ
คือเวลาเขา มีคนมาเล่าปุ๊บเขาจะ
ใช่ครับแล้วเขาก็ลองพิสูจน์พิสูจน์เพื่อหาคำตอบใช่ครับ
จริงเหรอ ใช่ไหมฮะ เลิศมากครับเลิศมากครับ
เราจะเห็นว่านะครับอีกนิดนึงนะครับก็คือแบบกลุ่มหมอกเนี่ยนะครับคือตอนแรก4คนแรกเขาบอกว่าอะตอมเป็นทรงกลม
มาเลยครับ ครับ
กลุ่มหมอกมาปุ๊บอะตอมเป็นรูปทรงเลขาคณิตได้ทั้งหมดเลย
อ๋อเพราะ
เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้เป็นวงกลมทรงกระบอกได้หมดครับ
มันคือกลุ่มหมอก
ใช่ครับมันคือกลุ่มหมอก
มันไม่ใช่สิ่งที่ดอลตันคิดไว้ตอนแรกแล้วว่าฉันเริ่มต้นจากทรงกลมไว้ก่อน
ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วแต่ว่าอิเล็กตรอนก็ยังพยายามวิ่งผ่านนะครับวิ่งวนของโปรตอนอยู่วิ่งวนนิวเคลียสอยู่
อ๋อครับแต่ให้มองเป็นลักษณะของกลุ่มหมอกไปแทนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โหอย่างนี้ มันน่าตกใจมาก
ครับ
พี่อูมครับ ผมเนี่ย ก็จับตัวเองได้นี่ไงแม็กนี่คือแม็กนี่คือแม็กแต่พอเรามาดูทฤษฎีอะตอมสุดท้ายเนี่ย
ครับ
เราเกิดมาจากอะตอมรวมร่างกันไปเรา
ใช่ครับ
อะตอมรวมกันเป็นโมเลกุลโมเลกุลเป็นสารเคมีกลายเป็นเซลล์กลายเป็นเนื้อเยื่อปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแต่พอย้อนกลับไปว่าเรามาจากอะตอม
ครับ
เราคือกลุ่มหมอกเหรอครับ เราคือกลุ่มหมอก
เราคือกลุ่มพลังงานอย่างหนึ่ง
น่ากลัวมาก
นะครับจริงๆเราคือกลุ่มพลังงานนะครับเราจะใช่ครับกลุ่มพลังงานที่สามารถรวมตัวกันไปได้
<laughs> กลุ่มพลังงาน มารวมตัวกันแล้วก็แบบทำนู่นทำนี่ทำนั่นมันน่าค้นหามากนะฮะว่าโหอนาคตนี่อาจารย์อุ้มเราถ้าเราดูมองจากประวัติศาสตร์การสนใจเรื่องของอะตอมเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
เราจะพบว่าเดี๋ยวในอนาคตเราก็เชื่อว่าอาจจะนะครับมีทฤษฎีที่ดีกว่ากลุ่มหมอก
ใช่ครับ
หรืออาจจะมีทฤษฎีมาเสริมกลุ่มหมอกก็ได้
ใช่ครับ
นะครับเขากำลังค้นหากันอยู่
ตอนนี้ก็เจอแล้วนะครับ
นะครับ ก็เจอแล้วเหรอครับเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์อุ้ม
ใช่ครับคือทฤษฎีควาร์กมันเกิดการที่เขาเอานิวตรอนเนี่ยนะครับไปแยกกันออกอีก
อ่าฮะ เดี๋ยวแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเราแยกอะตอมออกโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนแล้ว
ใช่ครับ
นิวตรอนยังแยกออกมาได้อีก
ใช่ครับนิวตรอนยังสามารถแยกออกไปได้อีก
คือเราเองเคยพูดว่าอะตอมเล็กสุดแต่เราเองก็รู้ว่าเดี๋ยวจะค้นหาต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ครับแม้กระทั่งอิเล็กตรอนก็สามารถแยกออกไปได้อีกเราจะได้รู้ในเรื่องของฟิสิกส์นิวเคลียร์
โอ้ ครับผม
เห็นไหมในฟิสิกส์นิวเคลียร์เขาจะบอกไว้เลยว่าอิเล็กตรอนเนี่ยจริงๆอิเล็กตรอนเราคิดว่ามันเป็นลบมันเป็นลบมันเป็นลบแต่อิเล็กตรอนในบางโมเลกุลมันก็สามารถเป็นบวกได้
อ่ะฮะอ่ะฮะ โอ้ซับซ้อนมากสุดยอดมากนะฮะ
นะครับเอาง่ายๆอย่างสมมุติแบบไฮโดรเจนอย่างเงี้ย
ครับผม
ไฮโดรเจนตัวเดียวยังมีตั้งหลายไอโซโทปเลยครับมีตั้งหลายรูปร่าง
ใช่ อ่ะฮะ
มีตั้งหลายมวลนะครับ
ครับผม
นะครับเห็นไหมไฮโดรเจนเนี่ยเราจะเห็นว่าไฮโดรเจนที่มันมีอยู่ในเนี่ยท้องฟ้า
อ่ะฮะ
ในบรรยากาศเนี่ยนะครับมันคือไฮโดรเจนที่เป็น
ครับผม
H11
ครับแล้วผมก็เห็น
นะครับ
S21 S31 พวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ S21 เนี่ยนะครับเห็นไหม S21 เนี่ยมันเกิดจากไฮโดรเจนที่ไปดึงที่มันมีนิวเคลียสขึ้นมานะครับแล้วในนิวเคลียสเนี่ยมันกลับมีนิวตรอนขึ้นมาด้วย
อ่าฮะ มีนิวตรอนเข้ามาด้วยอ๋อก็เลยหน้าตาต่างจากเดิม
ใช่ครับ อันนี้ ใช่ครับอันนี้นะครับถ้าเป็นไฮโดรเจนที่เป็น H11 เนี่ย
อ่าฮะ
มันไม่มีนิวตรอน
ไม่มีนิวตรอน
ใช่ครับไม่มีนิวตรอนตัวมันเป็นได้ทั้งบวกทั้งลบเห็นนะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไฮโดรเจนนะครับที่เป็น
ครับผม
H12
ครับผม
นะครับ12นะครับตรงนี้มันจะมีนิวตรอน1ตัว
มีนิวตรอนด้วย
นะครับถ้าเป็น H13 นะครับ H13 เนี่ยมันจะมีนิวตรอนอยู่ทั้งหมดก็คือ2ตัว
อ๋อก็เพิ่มเข้ามา
ใช่ครับ
พอเพิ่มมา1ปุ๊บก็เพิ่มเป็น2 โอเคแบบนี้
ใช่ครับ นะครับชื่อมันก็เรียกต่างกันความรุนแรงก็ต่างกันไปด้วย
นะฮะ ก็เรียกต่างกัน เวลาระเบิดโอ
ใช่ครับเวลาระเบิดก็จะต่างกันไปด้วย
้นะฮะ อาจารย์อูมนะฮะได้พาเรามาถึงนะครับแบบจำลองอะตอมนะครับในแบบของกลุ่มหมอกแล้วคำนี้เพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกแล้วก็ตื่นเต้นมากว่าเราคือกลุ่มหมอกนะฮะ
ใช่ครับ
เรามาทบทวนอีกอันหนึ่งครั้งครับเริ่มต้นจากดอลตันครับแล้วต่อมาก็คือใครนะครับ
ใช่ครับ ทอมสันครับ
ทอมสันรัตเทอร์ฟอร์ดบอร์และตรงนี้ก็คือนะครับความรู้มารวมกันเป็นแบบกลุ่มหมอกนะครับ
รัตเทอร์ฟอร์ดบอร์นะครับ กลุ่มหมอกใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้นะครับเราได้ทราบแล้วครับว่าที่ตอนแรกพี่แม็กเนี่ยคิดว่าเซลล์เล็กสุดหรืออะตอมเล็กสุดนะครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าอะตอมเคยถูกตั้งว่าเล็กที่สุดแต่อาจารย์อูมก็ได้ให้ความรู้แล้วครับว่าในอะตอมนั้นก็ยังมีองค์ประกอบต่างๆอยู่อีกมากมายนะครับหวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ประโยชน์และได้ความรู้กันทั่วหน้านะครับขอบคุณอาจารย์อูมมากเลยนะคร
ครั
บและเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
ับขอบคุณพี่แม็กซ์ด้วยครับ
วันนี้นะครับนอกจากความรู้ที่ได้รับจากอาจารย์อูมแล้วนะครับเรายังพบว่านักวิทยาศาสตร์นั้นมีการทดลองและค้นหาคำตอบกันอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานมีการล้มล้างทฤษฎีเดิมแล้วก็เพิ่มเติมทฤษฎีใหม่เข้าไปแต่ก็ไม่ได้มีความมั่นใจ 100% นะครับเขายังเผื่อใจเสมอว่าอาจจะมีหลักฐานที่ดีกว่านะครับมาเกิดขึ้นก็ได้นะครับนี่ก็คือเรื่องราวของวิทยาศาสตร์นะครับในเรื่องของสิ่งที่เล็กที่สุดและนี่คือเลคเชอร์ของวันนี้ครับทะแดมเรื่องราวของอะตอมต่างๆนั่นเองนะครับสนุกไหมครับถ้าสนุกแล้วครั้งหน้าอย่าลืมเตรียมปากกามาวาดวิทย์ไปพร้อมกันครับ
ครับ
ต้องมีเล่มไหนผิดสักเล่มหนึ่งและเดี๋ยวจะไปบอกเขาว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ไงมันผิด
ได้ครับ
นะแก๊สนี่ก็เดี๋ยวจะปล่อยให้ดูอาจารย์อุมเตรียมพร้อมนะครับเตรียมตัวนะครับ
น้ำ ใช่ ใช่ครับเดี๋ ยวจะมีการแพร่ด้วยนะคะ
เพราะวันนี้
เห็นไหม
น่าต้องเป็นขบวนการนักวิทยาศาสตร์เลยนะฮะมากันแบบว่าเดินพาเหรดได้เลย
ใช่ครับ จริงครับ
นะ <laughs> ครับโอเค
นะครับ ถ้าทอง 100% นั่นก็คือเป็นของเหลว
ของเหลวเลยใช่ไหมฮะอ๋อแสดงว่าที่มันมีขึ้นรูปคือต้องมีอย่างอื่นปนเข้าไป
ใช่ครับของเหลวมันไม่สามารถขึ้นรูปได้ใช่ครับ มันต้องมีอย่างอื่นอย่างน้อยก็มีทองแดงอย่างน้อยต้องมีซิงค์แหละ
ต้องมีปนเข้าไป
ใช่ครับต้องมีคน